ก็เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวก็ ไปกันต่อนะครับ เราจะลงไปที่บนสันเขื่อนกันนะครับทางนี้เป็นสำนักงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไต่ลงไปตาม ทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปสันเขื่อนกันเมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้เนาะ นะครับก็กล้องก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ชัดเจนอะไรหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงที่ชันมากนะครับตรงนี้ทางลงเขานะครับลงเขาชันมากตรงนี้ผม ลงเกียร์2ลงไปนะครับก็ให้มันช่วยหน่วงหน่อยนะครับนี่ก็จะสวยมากแต่เราชมวิวนานไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปทางปกติผมจะขึ้นเส้นกลางนี้นะครับแต่ว่าผมจะขึ้นทางข้างนี้ดูนะครับอันนี้ไปลานจอดรถนะครับ ทางนี้จะขึ้นไปลานจอดรถโอ้โหต้นไม้สวยมากครับ เราก็จะขึ้นไปลานจอดรถเมื่อกี้ที่น้องเขาขี่รถอยู่ตรงนี้ครับเราก็จะขึ้นไปแล้วก็วกไปเชื่อมชนกับเส้นนี้นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีคนปกติเขาจะมาเที่ยวกันตอนเย็นๆนะครับหรือว่าตอนเช้าๆนะครับแต่ว่าเรามีเวลาตอนนี้เราก็เที่ยวกันตอนนี้นะครับจริงๆมันน่าจะขับรถได้เกือบรอบนะครับเกือบรอบเขื่อนตรงนี้นะครับก็เด็กๆมาทำอะไรกันนี่ เดี๋ยวผมก็แวะตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยววนให้ดูนะครับก็ตรงนี้สามารถมาจอดรถได้นะครับตรงนี้เราก็ไปดู ก็ร้อนนะครับผมก็ไม่ลงจอดนิดนึงดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวจอดให้ดูวิวตรงนี้นิดนึงนะครับ อากาศนี่ร้อนมากครับแต่ว่าก็อยากจะมาขับรถเล่นนะครับวันนี้หยุดไฟที่บ้านดับ1วันนะครับสอนนักเรียนไม่ได้นะครับมาขับรถเล่นนะครับทำคลิปไปด้วยเลยนะครับ โอเคไปกันต่อครับผมน้ำมันเหลือ2ขีดนะครับ ไหนๆก็ขึ้นมานะครับก็รีวิวมาดูกำลังของเครื่องรถด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเที่ยวด้วยไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับผมขึ้นมาบ่อยนะครับจริงๆแต่ว่าผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายขึ้นมาถ่ายวิดีโอนะครับก็มันถ่ายค่อนข้างยากนะครับมีกล้องตัวเก่าอยู่มันก็แบบบันทึกเสียงไม่ได้นะครับโอเคอันนี้อยู่บนสันเขื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไม่กลับมาทางเดิมนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นทางที่นะครับน้ำมันล้นน้ำทิ้งลงไปนะครับไปฝั่งโน้นลงไปด้านล่างนะครับส่วนบนนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับเขาก็จะมาดูกันตรงนี้ส่วนอันนี้ก็เป็น ส่วนของภูเขานะครับ แล้วก็น้ำวันนี้น้ำไม่เยอะนะครับ แต่ว่าน้ำจะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับ ก็เราก็ขี่รถเล่นบนสันเขื่อนกันนะครับ มันร้อนมากครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาพในกล้องจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าภาพอื่นๆนี่โอ้โหผมเห็นขนาดใส่ชิวทึบมืดนะครับ ก็ยังเห็นชัดฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะครับ ถ้าเยื้องซ้ายมือแบบว่าเลยภูเขานี้น่าจะเป็นภูเขาหญ้าเป็นเหงาแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยไปนะครับตำบลทุ่งเหงานะครับ เป็นภูเขาหญ้าจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับภูเขาหญ้าของระนองนะครับ มันเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ใครๆมาก็ต้องภูเขาหญ้านะครับ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่รู้จักเขาก็จะไม่ขึ้นมานะครับ บนนี้ แต่ว่าหลังๆก็นักท่องเที่ยวก็มีบ้างนะครับ แต่มันเจอสถานการณ์โควิดครับ ก็เลยมีปัญหาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็ขี่ตรงนี้ไป เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าถ้าเราจะขึ้นไปฝั่งโน้นไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนิดนึงนะครับ ถ้ามันไปได้อะเนาะแต่ว่าน่าจะฝุ่นเยอะจัดแน่เลยวันนี้นะครับ แต่ฝั่งซ้ายนี่ก็คือไปได้นะครับมันเราจะลงไปทางซ้ายทางมันจะดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอ๋อลืมนาฬิกา เราจะแวะระนองแคนยอนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ถ้ามันชัดเจนจริงๆ มันก็จะมองเห็นชัดมากนะครับ ตรงนี้ฝั่งเลยตรงข้ามโน้นไปจะเป็นชุมพรแล้วนะครับ ตรงนี้ระนองน่าจะหมดเขตแค่แถวๆนี้พอเลยภูเขาฝั่งโน้นไปก็จะเป็นชุมพรนะครับ ก็ตรงนี้เหมือนเป็นป่าครับ จะไม่มีบ้านคนนะครับ แถวนี้พอเลยไปข้ามเขาไปแล้วครับ จะเป็นเลยจากเขตป่านี้น่าจะเป็นชุมพรแล้วนะครับวันนั้นเป็นภูเขาสูงมากนะครับ ด้านหน้าโอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับเอารถมานะครับ ผมก็ เขาก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวนะครับเขาก็ขับรถชมวิวนะครับ เดี๋ยวลองไปทางด้านขวาสักนิดนึงนะครับ ทางด้านขวาสักนิดนึง แต่ว่าทางซ้ายเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะกั้นไว้นะครับ ตรงนี้มันจะไปไม่ได้เมื่อก่อนมันจะเป็นเสากั้นอยู่ตอนนี้ไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวนโอ้โหทางนะครับ ทางไม่น่าจะไปนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวผมเข็นรถไว้ในห้องอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ้นสุดทางนะครับเขาก็จะทำไว้แค่นี้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะมีบ้านชาวบ้านอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่กี่ครัวเรือนเขาก็กรีดยาง ผมเคยเห็นเขาก็วิ่งเข้าออกทางนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะวกกลับไปนะครับ แล้วก็แต่เราจะไม่กลับทางเดิมนะครับ เราจะมุ่งตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็วิวก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่รถเมื่อกี้เขาก็ไปแวะจอดถ่ายรูปกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะทางลงเนินหน่อยนะครับ ผมจะพยายามลงช้าๆ จะได้เก็บภาพไว้นะครับ ก็จะ ทางลงเนินไปทางเรียบมากนะครับ ใครอยากมานี่แนะนำเลยนะครับ ระนอง ทางเรียบมาก ทางใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับ ผมว่ามีโอกาสน่าจะขึ้นมากางเต็นท์บ้าง แต่ว่าอยู่คนเดียวผมก็กลัวเหมือนกันครับ ไม่ค่อยกล้ากางเต็นท์ที่ไหนเหมือนกัน ตรงนี้ทางจะดีมากนะครับ อันนู้นก็เป็นบนสันเขื่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะวกกลับแล้วนะครับแล้วก็จะไปออกที่ตรงป้ายเมื่อกี้ครับ ตรงป้อมยามตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวาไปครับ ก็รถก็ต้องระวังนะครับเมื่อกี้ตกใจเลยดูฝั่งนู้นแล้วมาดูฝั่งนี้น้องเขามา ไม่ทันเห็นโอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับตรงนี้ก็มันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักนะครับที่บ้านเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับขึ้นเนินนี้ไปดันเนินขึ้นไปนะครับตรงนี้ ดันเนินขึ้นไปนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วก็เราก็จะ ยกคันเร่งเลี้ยวซ้ายไปนะครับถ้าเลี้ยวขวานี่กลับไปทางเดิมเนาะเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลี้ยวซ้ายนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับครูแอนนะครับเราก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับตอนนี้เรากำลังที่จะไประนองแคนยอนกันนะครับ จะโค้งเยอะมากนะครับที่นี่นะครับตรงนี้โอ้โห อาจจะหลุดได้นะครับ ผมก็ไม่กล้าใช้ความเร็วเลยนะครับก็ทางโค้งเยอะมากนะครับผมจะชอบขึ้นมาขับส่วนใหญ่จะขึ้นมาตอนเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนเช้าผมตื่นไม่ทันนะครับแล้วก็มันมีเวลาแค่น้อยนิดนะครับตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวมันมีแดดไรซะก่อนนะครับผมก็จะขึ้นมาขับเล่นตอนเย็นนะครับวันไหนไม่มีนักเรียนนะครับวันไหนว่างไม่ได้สอนก็ขึ้นมาขับรถเล่นนะครับทางมันก็จะโค้งเยอะหน่อยนะครับที่นี่นะครับ ใครชอบโค้งนี่โอ้โหผมแนะนำเลยครับ เส้นนี้แต่ว่าปกตินักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยขึ้นมานะเพราะว่าเขาไม่รู้จักทางมันเล็กนะครับ ตรงนี้ก็ ทางโค้งเยอะมากครับ ระวังรถสวนด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมันทางภาคใต้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีโค้งแล้วก็มีเขาอยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับมันก็จะดูแล้ว มันก็จะแปลกๆครับแต่ถ้าเหมือนผมไปทริปอุบลมาคือฝั่งโน้นมันจะไม่มีโค้งเลยครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีเมื่อก่อนนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นทางที่เรียบไม่มีขึ้นเนินขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทางจะตรงเยอะซะส่วนใหญ่แต่ที่นี่ทางมันจะผ่าเขาขึ้นไปนะครับทางมันก็จะมีเรื่องของโค้งแล้วก็เขาอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับตรงนี้เป็นสวนยางนะครับสวนยางกำลังผลัดใบนะครับร้อนมากช่วงนี้อากาศมันจะร้อนนะครับระนองชื่อว่าเมืองฝนแปดแดดสีก็จริงนะครับแต่ว่าพอฤดูร้อนช่วงมกราถึงเมษาเนี่ยมันก็จะร้อนนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้อนเยอะมากมันเป็นร้อนชื้นนะครับ แต่ทางนี่คนชอบขับมอเตอร์ไซค์นี่ นะครับน่าจะมีความสุขกับเส้นนี้นะครับเพราะว่าทางมันสวยมากมันเรียบนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่เราต้องขี่ดีๆนะครับเหมือนผมจะขี่ไม่เร็วมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยมาขึ้นมาเจอแล้วเจอคนขี่ในพื้นที่เขาขี่เวฟขี่อะไรเงี้ยครับเขาทำเวลาได้ดีกว่าเราอีกครับเขาขี่แบบว่าอาจจะเขาชินก็ขี่ทุกวันนะครับเขาจะรู้แล้วว่าโค้งนี้ต้องไปทางไหนอะไรยังไงนะครับโอ้ตรงนี้สวยมากครับทาง ดูนะครับนี่ทางมันจะเป็นเส้นนี้ก็คือว่าโค้งนี้มันจะเป็นโค้งที่มากกว่านะครับเขาก็เลยทำสีแดงเอาไว้นะครับมันเป็นโค้งแบบว่าขาขึ้นนะครับเขาก็จะทำสีแดงไว้ นี่นะครับ โค้งมันจะแบบว่าพลิกโค้งตลอดเวลานะครับ มันจะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาใกล้ถึงแล้วนะครับระนองแคนยอนนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่เคยแบบว่าไม่เคยขี่มาเนี่ยก็แนะนำว่าขี่ช้าๆนะครับขี่ช้าๆเหมือนผมเนี่ยนะครับ ขี่ช้าๆลงมานะครับเพราะว่าเผื่อรถสวนหรือเราหลุดโค้งอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ อันตรายนะครับเดี๋ยวจะบาดเจ็บนะครับโอ้โหตรงนี้ร่มมากเลยครับระนองแคนยอนนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับระนองแคนยอนก็คือบ่อที่เขาขุดแร่เมื่อก่อนนะครับ เขาขุดแร่แล้วก็เหมือนมันทิ้งร้างเอาไว้ครับ ก็เลยมันจะมีปลามีอะไรเงี้ยก็มีคนมาหรือเปล่าวันนี้น่าจะมีคนมาบ้างนะครับเขาขายอาหารปลาเนาะผมก็จะจอด ตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวซื้ออาหารปลาสักหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวหาที่ร่มก่อนจอดรถ จอดไว้ตรงนี้ ก็เรามาถึงกันแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ซื้ออาหารปลาขนมปังนะครับถุงเล็ก20 บาทนะครับอันนี้คือถนนที่มันจะขึ้นไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับตอนนี้เราก็จะไปให้อาหารปลากันนะครับก็มาดูปลาก็จะเดินไปก็ตรงนี้ระนองแคนยอนนะครับก็คือมันจะเป็นบ่อแร่เมื่อก่อนนะครับที่เขาขุดแร่นะครับเคยได้ยินว่านะครับเขาจะใช้การฉีดน้ำแล้วก็ดูดดินไปทรายอะไรเงี้ยแล้วรวมกันนะครับพอรวมกันเสร็จเขาก็แบบว่าเอาแต่แร่นะครับ โอ้โหปลาเยอะมากเดี๋ยวไปถ่ายขอถ่ายรูปเขาหน่อย โอ้โห ปลาเยอะมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็เดินไปให้อาหารปลากันนะครับก็ปกติเขาก็จะมาให้อาหารปลากันที่นี่นะครับ ก็มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับเมื่อกี้จากสอบถามแม่ค้านะครับเขาก็บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีคนเยอะหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอ้มันจะมีนกหาปลาด้วยนะครับก็ปลาก็จะเป็นปลาก็เรียกปลาอะไรนี่ปลานิลปลาตะเพียนนะครับก็มีหลายปลานะครับมีตัวใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็มีนกที่มันหาปลามันดำน้ำอยู่นะครับ อากาศดีครับที่นี่ผมขึ้นมาบ้างแวะบ้างแต่ว่าน้อยนะครับไม่ค่อยขึ้นมาส่วนใหญ่จะมาที่เขื่อนเวลามันก็จะหมดซะก่อนนะครับก็มืดก่อนผมก็ไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ก็นานๆครั้งผมเคยมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับต้องมาอยู่ใหม่ๆผมก็ขึ้นมาเที่ยวระนองแคนยอนมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเขาครับแล้วก็เขาก็ขุดเป็นบ่อขุดแร่ลงไปน่าจะเป็นน้ำลึกมากนะครับเมื่อก่อนเนาะแล้วก็พอมันก็ทิ้งร้างไปมีน้ำอยู่เขาก็เอาปลามาเลี้ยงนะครับก็จะเป็นภูเขา รอบเลยนะครับ เมื่อก่อนผมมาผมเคยเจอนักเด็กๆอะครับ มากระโดดน้ำกันฝั่งนู้นนะครับ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็มาไม่ค่อยเจอ ก็เดี๋ยวชมวิวสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะไปเดินชมฝั่งนู้นเอาขนมปังไปให้ปลาฝั่งนู้นบ้างนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันได้กินเยอะแล้วเมื่อกี้ผมไปดูแล้วเขาให้กันแถวนี้เยอะ ผมก็เลยว่าจะเดินไปฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ที่ร่มๆตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้โห เยอะมาก ปกติผมขึ้นมาเขาก็จะไม่ค่อยขายอาหารนะครับ เพราะว่าบางทีมันตอนเย็นแล้วใกล้มืดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ มันกินไม่ได้ มันขึ้นมาฝั่งนี้ ปลาเยอะมากเลยครับ ปกติไม่ค่อยเจอเขาขายอาหารนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองเดินเล่นแถวนี้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราสามารถเดินได้ ข้างๆนี้นะครับ เราสามารถเดินไปได้ ก็จะเดินลัดเลาะ ขอบบ่อน้ำนี้ไปนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ตรงนี้น่ามานั่งพักผ่อนนะครับ ตอนเที่ยงๆอย่างนี้นะครับ ปลาก็จะตามลงมา โอ้โห เยอะมากนะครับ โอ้โหใส่หมวกเดินนี่เริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเดินให้รอบแล้วก็เดี๋ยวเก็บกล้องไว้นะครับ เราสามารถเดินต่อไปได้นะครับ แต่ว่าผมจะเดินมาแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามสะพานไป มันจะตกหรือเปล่าวะ ไม่น่าตกนะครับ ถ้าตกนี่ยุ่งเลย โอ้โห มีปลาสีดำตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ โอ้โห ปลาตามมาเยอะมาก